ผมใช้มานี่ปีที่ 4 ที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ยังโอเคครับ แบรนด์นี้เขาดีจริงครับ
คลิปนี้คลิปเดียวแบบเอาให้จบเลยครับ
ผมใช้มา2รุ่นแล้วครับ แนะนำเลยครับ คุ้มราคาครับผม
ดีกว่าเดิมเยอะขาเนาะ
ไม่เป็นลุงแล้ว
ไม่เป็นลุงนะ
ตอนแรกครับเป็นลุงเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะครับแทม GT7 นะครับมารีวิวนี่เลยครับ Step1 Pro Max นะครับถามมันเข้ามาเยอะใช้งานยังไงพี่ตั้งยังไงครับเล่นแบบไหนวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนี้คลิปเดียวแบบเอาให้จบเลยครับผมจุดติดตั้งจุดแรกนะครับ เราจะติดตั้งนะครับ2ส่วนนะครับที่หน้าห้องเครื่องแล้วก็ที่ในตัวรถนะครับในตัวรถก็จะเป็นขาคันเร่งนะครับส่วนข้างหน้าห้องเครื่องก็จะเป็นสายดันรางนะครับผมก็มาดูจุดแรกครับตัวสายดันรางนะครับผมก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับก็ถอดปลั๊กออกมานะครับ เสียบส่วนข้างหน้าห้องเครื่องนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะติดที่ขาคันเร่งนะครับผมหลังจากติดที่หน้าห้องเครื่องเสร็จนะครับร้อยสายเข้ามาในตัวรถนะครับมันจะมีสายเล็กๆนะครับที่ขาคันเร่งนะครับเอามาจ้ำรวมกันแค่นี้ติดตั้งแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆง่ายมากๆนะครับ ส่วนคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าที่มาติด Step1 Pro Max เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่า GT7 ดูรุ่นแรกๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่2ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เป็นรุ่นที่2นะครับ นี่ยังไม่พังนะใช้มาแล้ว2ปีใช่ไหมพี่ <laughs> ใช้มาแล้ว2ปีนี่ยังไม่พังนะครับผม อัปเดตนะทนกระแสไม่ไหวมาอัปเดต <laughs> ก็ จริงๆแล้วลูกค้าอยากได้อัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้ากล่องตัว Step1 Pro Max เนี่ย ได้อัตราเร่งเพิ่มขึ้นนะครับเพราะมันเพิ่มแรงม้าได้นะครับผมก็ เล่นง่ายๆนะครับก่อนที่จะสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับที่กล่องจะขึ้นคำว่า CA นะครับผม ขึ้นคำว่า CA นะครับ เราต้องตั้งค่าก่อนใช้สินค้าในครั้งแรกตั้งแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับห้ามลืมนะเด็ดขาดขั้นตอนนี้สำคัญมากห้ามลืมนะครับ มันจะขึ้น CA นะครับที่กล่องขึ้น CA นะครับให้เรากดปุ่มโหมดค้างไว้ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น CB นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเป็น CB นะครับให้เราเหยียบขาคันเร่งค้างไว้ครับ เหยียบขาคันเร่งค้างไว้ให้สุดเลยนะ หลังจากเหยียบขาคันเร่งค้างไว้เรียบร้อยนะครับผมให้กลับมากดที่ คำว่าโหมดอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากกดคำว่าโหมดเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้น P.01 อันนี้คือการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแค่2ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ขึ้น P.01 เรียบร้อยนะครับให้เราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็ปล่อยมือนะครับผมมาสตาร์ทรถได้เลย นะครับ สตาร์ทรถนะครับให้สังเกตที่หน้าจอตัวเองครับ นะครับมันจะไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับถ้าติดตั้งถูกต้องนะครับตั้งค่าถูกต้องไฟรูปเครื่องจะไม่โชว์นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถเชื่อมแอปเล่นตามขั้นตอนได้เลยนะครับผมเราจะพาลูกค้าไป test บนถนนท้องถนนจริงนะครับว่าติด Step1 Pro Max กับตัว กล่องที่ลูกค้าเคยติดมาเนี่ย แตกต่างกันเยอะไหมเดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นคนพูดไป
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถกับพี่เดย์แล้วนะครับรถพี่เดย์เป็นอีซูซุนะครับผม Highlander นะครับปี 20 นะครับตอนนี้นะครับผมตั้งคันเร่งไว้เบอร์ 16 นะครับดันรางไว้เบอร์ 4 เลยนะครับผม ขี่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูพี่เดย์กันอันนี้พี่เดย์เป็นลูกค้าเก่าใช่ไหมพี่
ลูกค้าเก่าครับ
กี่ปีแล้ว
น่าจะ 2-3 ปีแล้วนะครับ <laughs> ครับคันนี้ใส่ตั้งแต่ป้ายแดงเลย
2-3 ปีแล้วเนี่ยครับ ป้ายแดงเลย
ป้ายแดงเลย
นี่ยังไม่พังนะผมบอกก่อนยังไม่พังนะแต่พี่เขาอยากได้ตัวใหม่นะครับที่มีดันรางด้วยนะครับไปพี่เดย์ลองเหยียบได้เลย เต็มที่ เป็นไงบ้างพี่เดย์
ดีกว่าเดิมเยอะครับ
ดีกว่าเดิมเยอะ
ไม่เป็นลุงแล้ว
ไม่เป็นลุงนะ <laughs> ตอนแรกขี่แบบเป็นลุงเลยนะ
ตอนแรกขับเป็นลุงเลย ครับมา
นี่นะฮะ นี่ความรู้สึกลูกค้าจริงๆนะครับเราจะให้ลูกค้าพูดเองนะครับว่าใส่สินค้าของเราไปแล้วเนี่ย ดีไม่ดีก็ให้ลูกค้าเป็นคนพูดนะครับผมถ้าเพื่อนๆที่เขายังไม่เคยใส่กำลังจะตัดสินใจอยู่พี่เดย์ลองบอกเพื่อนๆที่กำลังจะดูคลิปนี้หน่อย
ก็ผมใช้มา2รุ่นแล้วครับแนะนำเลยครับ คุ้มราคาครับผม
คุ้มราคาเนาะ
ครับราคาไม่แรงเลย ต่างจากของเดิมเยอะเยอะมากครับเยอะมาก
เยอะมาก
ครับ
อันนี้เป็นเครื่อง 1.9
ใช่ครับเดิมๆเลยครับเครื่องไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เคยทำอะไรมาแค่ใส่กล่องตัวนี้ตัวเดียวก็
นี่ก็จบแล้วครับ <laughs> ครับ
รู้เรื่อง
ตอนแรกก็ คิดอยู่นะครับว่าจะเปลี่ยน ค่ายดีไหม ของเก่ามันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม
ครับแต่ของใหม่ก็ดีกว่า
<laughs> ไม่มีรอรอบ
มาเลย
ไม่มีรอรอบ
มาเลยเต็มเท้า
นี่ ตึงๆไม่มีรอรอบ
เต็มเต็ม
ก็ คือขับสนุกขึ้นเร่งแซงมั่นใจมากขึ้นแล้วก็รถไม่อืดไม่รอรอบ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
คันเร่งไม่หน่วง
ดีดีดีเลยครับแนะนำครับ
ตามที่โฆษณาเลยเนาะ
ครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะ map ดีไหมเหมือน map เลยตอนเนี้ย
อารมณ์ใกล้ๆกันครับแต่ว่า
ใช่ใช่
มันก็ทำได้ไม่เยอะเท่า remap ครับคือสำหรับคนที่ไม่อยากไปยุ่งกับกล่องหลักก็สามารถใส่กล่องตัวนี้ได้นะครับคนที่เพิ่งเริ่มแต่งรถหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลือกใช้ได้ครับ
ครับ
ผมก็การันตีทุกคลิปครับว่าใส่แล้วไม่เห็นผลเนี่ยผมก็ยินดีคืนเงิน เดี๋ยวเราไปคุยกันที่หน้าร้านให้พี่เดย์เป็นคนสรุปให้เราดีกว่าว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
GT7 มอเตอร์ หากว่าชอบแต่งซิ่ง GT7 มอเตอร์ หากว่าชอบ feeling GT7 มอเตอร์ อยากให้รถนายวิ่งก็ต้อง GT7 มาเลย GT7
ควันเดินหอบ ล็อกรอบออกตัวชาร์จเครื่องเสียงมีโหมดสปอร์ตนะครับคันเร่งปกตินะครับแล้วก็ AI ก็คือคันเร่งไฟฟ้าเรียนรู้เองอัตโนมัติตามเราขับขี่นะครับเล่นง่ายมากนะครับเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ นี่นะครับผมก็หลังจากสอนใช้งานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้พี่เดย์นะครับ เป็นคนสรุปนะครับเพราะว่าเราไปลองขี่มาแล้วเมื่อกี้เดย์เมื่อกี้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่เดย์
ก็รอบมาเร็วครับไม่หน่วงครับแล้วก็คันเร่งคือมาตามเท้าครับ
กับของเดิมอ่ะพี่
<laughs> กับของเดิมก็อันนี้ดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะตัวใหม่ดีกว่าเยอะนะ
ใช่ครับเหมือนอัปเกรดมาครับพี่ครับ
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเราพัฒนามาเพื่อ ให้มันแรงขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมันมีแต่คันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียวโดยที่ไม่มีแรงม้าแต่ตอนนี้เราเอาดันรางเข้ามาร่วมด้วยก็คือมันจะเพิ่มแรงม้าเข้าไปนะครับ มีทั้งคันเร่งไวขึ้นแล้วก็เพิ่มแรงม้ามากขึ้นนะครับรถพี่ก็แรงขึ้นนะครับขี่สนุกมากขึ้นนะครับ
ครับ
ฝากบอกเพื่อนๆด้วยพี่คนที่กำลังฟังอยู่
ถึงเพื่อนๆที่กำลังแบบว่า อยาก remap หรือว่าอะไรเงี้ยครับลองตัวนี้ก่อนดูก็ได้ครับผมว่าผมใช้มานี่ปีที่สี่ที่สามที่สี่แล้วก็ยังโอเคครับแบรนด์นี้เขาดีจริงครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ก็จริงๆแล้วคนที่ remap มันดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าคนที่แบบยังไม่อยาก remap ไม่อยากยุ่งกับกล่องหลักก็ฝาก Step1 Pro Max ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เดย์มากๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิ่งทุกอย่าง